สวัสดีค่ะ ดาราgossip มาแล้วค่ะ ก้าวข้ามคำสบประมาทน้องแพรพาเพลิน อดีตเด็กที่โดนมองว่าแก่แดด แต่งหน้าจนได้ดี สยบคำดูถูกด้วยความพยายาม ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนจำกันได้หรือเปล่ากับคำพูดของหลายๆคนที่บอกว่าเธอแก่แดด ทำตัวเกินวัยอายุเพียงห้าขวบ แต่มาถ่ายคลิปแต่งหน้า แต่บอกได้เลยว่าเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนจริงๆค่ะ เพราะเด็กน้อยวัยห้าขวบที่หลายๆคนคอมเมนต์หาว่าเธอทำตัวแก่แดด เล่นแต่งหน้านั้นประสบความสำเร็จในทางที่เธอเลือกเดิน จนสามารถเก็บเงินซื้อรถหรูให้กับครอบครัว และได้ร่วมงานกับสายแฟชั่นระดับนานาชาติเลยทีเดียวค่ะหากจะพูดถึงหนูน้อยที่มีความสามารถในเรื่องการแต่งหน้า หนึ่งในนั้นคงมีชื่อของน้องแพร ณัฐนันท์ หรือที่หลายๆคนคงคุ้นชินในชื่อน้องแพรพาเพลิน บิวตี้บล็อกเกอร์ตัวจิ๋ว โด่งดังจากคลิปวิดีโอเมื่อหลายปีก่อน ถ้าใครหลายคนยังจำกันได้ คลิปเด็กผู้หญิงน่ารักวัยห้าขวบเล่นเครื่องสำอางแต่งหน้า พูดจาฉะฉานเต็มไปด้วยความไร้เดียงสาด้วยกิริยาท่าทางที่น่ารักเกินวัย ทำให้มีชื่อเสียงชื่นชมในความสามารถมาพร้อมกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมาย ซึ่งตอนนั้นเองเธอยังไม่เข้าใจคำวิพากษ์วิจารณ์ที่บอกว่าเธอแก่แดด แต่เมื่อรู้ความหมายคำนี้กลายเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ฝึกฝนตัวเองอย่างหนัก จากวันนั้นถึงวันนี้น้องแพรได้พัฒนาการแต่งหน้ากลายเป็นช่างแต่งหน้ารุ่นจิ๋วแล้ว ที่สำคัญคือน้องแพรได้รับโอกาสต่างๆมากมาย ทั้งถูกคัดเลือกไปเป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพให้กับแบรนด์ดังในลอนดอน แฟชั่นวีค และได้ร่วมงานกับ ครีโอ ไทยแลนด์ อีกด้วยเมื่อรายการทีวีสัมภาษณ์น้องแพรพาเพลินถึงเคล็ดลับที่ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ตั้งแต่อายุยังน้อย ถึงแม้จะมีข้อครหามากมาย แต่ความสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาได้ น้องแพรเปิดใจว่า เริ่มต้นแต่งหน้าตั้งแต่อายุ สามถึงสี่ ขวบ พอรู้สึกสนุก เพลิดเพลินเวลาที่ได้แต่งหน้าซึ่งตนเรียนรู้ด้วยตัวเองจากการดูคลิปวิดีโอใน YouTube จนกระทั่งอายุ เจ็ด ขวบ คุณแม่จึงส่งไปเรียนสถาบันสอนแต่งหน้า และหลังจากนั้นก็มีโอกาสได้ไปแต่งหน้าให้กับนางงาม นางแบบ จนมีชื่อเสียงระดับสากล ถึงแม้ว่าเมื่อก่อนจะมีคนดูถูก แต่ตนก็รู้สึกดีใจที่ไม่ยอมล้มเลิกความฝัน จนทำให้มีวันนี้ได้ ซึ่งจากประสบการณ์ที่แต่งหน้ามาสิ่งที่ตนภูมิใจที่สุดก็คือการได้ร่วมแต่งหน้าให้กับนางแบบในงานลอนดอนแฟชั่นวีคเมื่อปีที่ผ่านมา ในส่วนของรายได้จะมาจากการรับรีวิวเครื่องสำอาง และการรับงานแต่งหน้าในโอกาสต่างๆ เช่น แต่งหน้ารับปริญญาจะคิดราคาประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาท หรือแต่งหน้าเจ้าสาวอยู่ที่ราคาประมาณ ห้าพัน ถึง แปดพันห้าร้อย บาท แล้วแต่ระยะทางส่วนรายได้จากการทำคลิปวิดีโอก็มีมาเรื่อยๆ ตามคลิปที่ลง สำหรับเงินที่ได้รับก็จะได้ให้คุณแม่เป็นคนเก็บและทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ เมื่ออายุ สิบสอง ปีที่ผ่านมา น้องแพรได้ถอยรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ป้ายแดงใหม่เอี่ยมจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดในวันที่มีอายุครบ สิบสอง ปี โดยเงินทั้งหมดนี้ได้มาจากการรับงานแต่งหน้า งานวิทยากร และงานโฆษณาต่างๆค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากสยามสตรีทค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ